สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่คือเขาถูกฝึกให้พูดว่า ไม่มีตังค์ซื้อหรอก ตอนที่คุณพูดว่าไม่มีตังค์ซื้อ คุณก็จนไปแล้วล่ะ ดูเหมือนผู้เชี่ยวชาญบางคน มักบอกให้คุณกินอยู่อย่างประหยัดครับ มีใครไม่ชอบการกินอยู่อย่างอดๆอยากๆบ้าง ใช่ผมยังเกลียด ผมยืนหัวเราะอยู่หลังเวที เพราะว่า ผมกะว่าจะพูดพรุ่งนี้ แต่รู้ไหม ผมรักรถ ผมชอบรถมาก ผมมีเฟอร์รารี่คันงามทั้งสีเหลืองและสีแดงครับ ผมอาจจะดูเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับ แต่เวลาขับเฟอร์รารี่ผมดูดีกว่าโตโยต้าเข้าใจใช่ไหม รถโตโยต้าผมก็มี แต่พออีโก้ของผมต่ำลง ผมจึงเข้าไปนั่งในเฟอร์รารี่ แต่ทีนี้เฟอร์รารี่รุ่นพิเศษออกมา ซึ่งมันแค่ 750,000 เท่านั้น สิ่งที่ผมจะพูดในวันพรุ่งนี้คือ ผมไม่ใช่คนเคร่งศาสนา แต่ผมก็พึ่งพาพระเจ้า เหตุที่พระองค์สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ก็เพื่อให้คุณใช้สมองคิดว่าจะทำยังไงถึงได้มันมา ทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับ มันราคา 750,000 เหรียญ พรุ่งนี้ลองมาจัดการกับปัญหานี้กัน ผมต้องคิดให้ออกว่าจะทำยังไงถึงจะได้เฟอร์รารี่ฟรี ฟังให้ดีนะครับ นั่นคือความรู้ทางการเงิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูแนวทางของมันกัน มันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ มันเป็นแค่แนวทางเพื่อให้คุณประมวลความคิดข้อมูลในหัวตัวเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าคุณควรจะทำ แต่มันเป็นแนวทาง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่คือเขาถูกฝึกให้พูดว่า ไม่มีตังค์ซื้อหรอก ตอนที่คุณพูดว่าไม่มีตังค์ซื้อ คุณก็จนไปแล้วล่ะ คุณได้อ่าน Rich Dad Poor Dad จะมีบทเรียนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือพ่อรวยไม่ให้พูดว่าไม่มีปัญญาซื้อหรอก ทีนี้แหละปัญหา ผมมันโรคจิตไง ผมมีเฟอร์รารี่สีเหลืองราคา 300,000 เหรียญนะครับ คงจะดีกว่านี้ถ้าเป็นแลนด์แต่มันไม่ใช่ไง เฟอร์รารี่สีเหลือง 300,000 เหรียญกับเฟอร์รารี่สีแดง 400,000 เหรียญ เฟอร์รารี่ตัวนี้มีอยู่แค่ 499 คันบนโลกนี้เท่านั้นเอง เป็นเฟอร์รารี่ที่พิเศษสุดๆ สีแดง มันราคา 800,000 เหรียญแต่ผมได้ในราคา 750,000 เหรียญ ผมบอกกับภรรยาว่าคิม ผมจะคิดดูว่าจะซื้อมันได้ยังไง ผมพยายามอยู่3 วันแล้วคิดออกว่าจะซื้อมันได้ยังไง ทอมวิลไลท์ก็ช่วยผมคิดด้วย นั่นแหละงานที่เราทำกัน เราจะมีเงินซื้อสิ่งที่ต้องการได้อย่างไร และสิ่งที่ผมต้องการให้คุณมีอีกใน 2-3 วันข้างหน้า คือการเรียนรู้วิธีที่ซื้อทุกสิ่งได้อย่างที่ต้องการ มีใครบ้างที่อยากจับจ่ายได้อย่างที่ต้องการ เยี่ยม หรือคุณจะร่วมประสานเสียงกับคนที่ให้คุณใช้ชีวิตอย่างประหยัด นั่นแหละคือความแตกต่าง เป็นคำแนะนำที่ดีทั้งคู่นะ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะจ่ายสิ่งที่คุณต้องการ หรือใช้ชีวิตอย่างประหยัดก็ได้ สิ่งที่พ่อรวยแตกต่างก็คือฉันซื้อในสิ่งที่ต้องการได้ คิมภรรยาของผมเธอถามว่า 750,000 เหรียญเหรอ คุณมีเฟอร์รารี่สีเหลืองราคา 300,000 เหรียญ เฟอร์รารี่สีแดง 400,000 เหรียญก็มีแล้ว และยังซื้อสีแดงในราคา 750,000 อีกเหรอ รู้ไหม ผมคิดไม่ได้เลย เพราะงี้ไงถึงต้องมีเมีย มีใครเข้าใจที่ผมพูดบ้างครับ ยกมือ คุณต้องมีใครสักคนที่มีสมอง คนที่คุณจะถามว่าทำไมถึงต้องมีเฟอร์รารี่สีแดงอีกคัน มันยากมากเมื่อคุณเรียนรู้แล้วว่าคุณสามารถซื้อสิ่งที่ต้องการได้ มันจะกลายเป็นแนวทาง มันคือวิธีคิด วิธีแสดงออก วิธีปฏิบัติ และวิธีศึกษา